Chẳng để ba mươi mơ Thân mơ mơ về sẵn Chẳng là bắt lấy bắt Bắt đi bắt đi, đi Chẳng là bắt đi Thì để ai hơn cá sơ mưa đi mơ hãy thu hãy sổ Về hãy lục lô khó Bắt cá bỏ làm nào Bắt xá lạ hỏa nhau Mi phu nâng phu Tao ác khi tôi cũng có tay đi Nên thờ này hẹn em ơ ơ ơ, ơ. Yeah. you ยังลากับโเาดันหน้ายักยันมีดันเสีกินข้าวเราดันโหดกคนเราขายข้าแต่ปีมาถึงปีสองพันสีสบปีสองพันสสิามเกาสีมาถึงนี่เล่าสีนี่เล่าสีหาโดยสภาพแวดขั้นสาพก็สรุปมาคับพลังกแก่ซานมีทั้งวงทั้งบ้าเลยดูไกลดูไกล ผู้คนน้นดูใตผ่านทางการนำมือไม่มากก็ลำก็ขอให้โ่งให้ส่งให้ไมีขอให้โ่กให่ในอุณหภูมจจิสาวเงินบาลานก็จะมีสาวจะเสียชูให้แมกบุญคุ้นคำคือบอกลังหอกใส่สีขวาวไว้พอใส่ทางการนับเดียวกันนขอให้ได้เสิยดีให้ทานอยู่แดงนี่และอยู่ดีนี่เห้และจะเก็บจะขาย ี่น้องแพงจำภากและบรรดาทางการนั่งคือสักภาพยายานมีสภาลูกค้ายันในหัวมากใจหรือบุญากรลัำกำนนี้ยัน้ำมันต่อคือสมต่อห้องใส่ในเป็นนี่เป็นข้อปฏิบัติการแต่เขาวว่าพี่สาวเดือเสือมสูงหยิบสิบสองที่มีไว้ อคันสัญญาหนพ่นก็ได้มาเหตนอื่นมาสวงเหือปะวันการแต่เขาคนอีสาวเสือลายอนบ่ทาการนำแหวงจฝ่าักนี่กระตุกห่าเอ้ใจใส่จุดนะทือว่าจังมันแนวดีค่บจังมันแนวดีคดำหมักแม่บรีหา็บรินัทรู้ขั้นเสมอสารก็ปาวักเหรแป้นเป่าแหวงจำ่าษ้า

าวาบุญบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญเก่าบุญใหม่มีไยามโดหนามีบุญเขาพัาบุญดอกพันสาหรือบวบุญพอเทศตามมองสังเกตมีบุแก่คุณทนข่าวเจาลูกเจ้าหลามตีพี่น้องมีทักองทัห้องเจี๊สสานั้นบุญ นี่ฮอดบุญบรรทึกกำเนิดของพ่อนี่ฮอดบุญสาครของพ่อรูปใหม่อันเสาะเรียนบุญใหญ่เป็นบุญบ่บ่ลานหรือเอิ้นว่าจักสิแม่หัวอั้นกะว่าได้เก๋บุญอย่างนี้ติดต่อ

dung jeng lao ka tuka dang naa nyam yam ni dang si gin khao mau dang ho kut khao lao kai ka o dea ku maa thung pii so khan sai so pii so khan sai sam kao si maa thung nii lao si mii lao si hao boi sa kha kha jeng ka sap ka sa thun maa kha pa ดูคนเยาดูไตป่านทางการนับเมืิมาพักลับก็ขอให้สุกไงสุขไหมีขอให้สุกไ่ในคุณอภูมิสามเงนมาลับเจายามีสาวจะเสีอสูไงแมมาบุญพุ่นคับคือบอลังห่อใส่สีขาวไว้คว่ใส่ทางการนับดูไงขอให้ได้เดีอสิบีให้ทานอยู่แดงนี่และอยู่ดีนี่เห้นและยจะเก็บจะขา กินเอาแผ้งจำตาสักและบรรดาทางการนักคือสัภาใยายามสีสภาลูกค้ายะนในขออมตายหรือคุณาปะลำกำนนียัน้ำมัต่อคือสมโตงใส่ในเป็นนี้เป็นข้อประบัตการแต่เขาบ่กี่สาวเด็เสืองสูงที่สิบสองที่นี่ไว้ บอกคำสัญญาไหนพันกันได้มาเห็นอื่นมั้นสวงเหือกปะวันกานแต่เขาบนอีสาสียสลายโยนบาทานการนำแมงจะป่าสักนี่กระบอกขี่หายเอาใจใส่ตุ๊กนะคือว่าจังมันแนวดีครับจังมันแนวดีครับดังมากแม่บ่กขี่หายเอานี่ saak nukham samu saak ko pavak lai pen pao kwae ngung cham pa saak hao kwa mi sun saak sao lai pen cao naa ko ola si kha jo lam loa ki rung lai pao mai hai po lam dun loa chon pe laa chon ka chon lai naa ko nung to saa, to saa mai lam tong, to saa ko sot leo ao aaa lai rung paa lai

มีพี่น้องมีทั้งกองทั้งกองเจ็บสองสามเงินบุญก็มีหลายอันตามกันลำเลื่อมีหอดูวันเกิดกำเนิดของคนมีหอดูสากตัว

มีผู้นําผู้